ศีลมันเกิดจากขนบ ไม่ใช่จากธรรมะที่แท้จริง ถ้าเราปล่อยวางได้ จะยึดติดอะไรกับเนื้อสัตว์เล่า สิ่งสำคัญอยู่ที่จิตที่เป็นกลาง แม้ถ้อยคำนั้นจะฟังดูลึกซึ้ง แต่พระนิลรู้สึกว่ามีบางอย่างบิดเบี้ยวอยู่ภายในคำพูดนั้น ราวกับว่าธรรมที่ถูกยกขึ้นมาใช้ กลับกลายเป็นเครื่องมือกลบสิ่งไม่ถูกต้องบางอย่างแทน ช่วงหลังเริ่มมีพระลูกวัดโรคอื่นๆปฏิบัติตามคำสอนของพระอาจารย์อย่างเงียบๆพระรูปหนึ่งถูกเห็นว่าเดินออกจากครัวพร้อมถุงใส่หัวไก่สด บางรูปอาจซ่อนข้าวกล่องที่ชาวบ้านถวายไว้ในห้อง บ้างเริ่มไม่ถือวัดอย่างที่เคยเคร่งครัด พระนิลพยายามเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้ในใจ เพราะกลัวว่าจะเป็นการลบหลู่พระอาจารย์อีก ที่เขายังเคารพอยู่เสมอ กระทั่งค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่พระนิลเดินกลับกุฏิหลังทำวัดเย็น เขาได้ยินเสียงสวดเบาๆดังมาจากหลังศาลา เป็นเสียงสวดศีลห้า ซ้ำไปซ้ำมาด้วยจังหวะเรียบช้า เขาเดินอ้อมไปดู แต่ไม่พบใคร ทว่ากลับเห็นเงาของพระในจีวรเก่าๆ ยืนหันหลังอยู่ตรงมุมกำแพงวัด ธนิน